ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงวิ่งตามหลังกลุ่มของกูตงเฉินไปตามแม่น้ำขนาดใหญ่ ทั้งสามคนยังได้รู้ว่าเฉินเซี่ยงทำให้เหล่าศิษย์ในขอบเขตนักสู้แท้จริงกว่า100คนพิการและหนึ่งในพวกนั้นก็ยังเป็นศิษย์นิกายยอดนักสู้ แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นทั้งสามก็พูดอะไรไม่ได้เฉินเซี่ยงกล้าสังหารแม้กระทั่งประมุขนิกายของนิกายนักสู้แท้จริงและนิกายเช่าหวู่แล้วนับประสาอะไรกับนักสู้ขอบเขตนักสู้แท้จริงแค่ไม่กี่คน พวกทะเลนิรันดร์มีเบื้องหลังความเป็นมายังไง ดูเหมือนพวกมันจะแข็งแกร่งมาก เฉินเซี่ยงกล่าวถามขึ้น พวกมันแข็งแกร่งมาก พวกมันอยู่ปากพ้นทะเลมาเนิ่นนานแล้ว มีข่าวลือว่าพวกมันมีนักสู้ขอบเขตนิพพานมากมาย แต่ถึงยังไง นิกายยอดนักสู้เราก็ยืนอยู่บนจุดสูงสุดในเฉินหวู่แผ่นดินใหญ่มานานหลายปี และพวกเราก็ไม่ใช่พวกที่กินแต่พืช กู่ตงเฉินกล่าวตอบเรื่องที่นิกายยอดนักสู้ทรงพลังในคือเรื่องจริง เฉินเซี่ยงยังไม่เคยเห็นความแข็งแกร่งของนิกายเต็มรูปแบบ เขารู้ว่ามีนักสู้ที่แข็งแกร่งในระดับเดียวกันกับกู่ตงเฉินมากมายหลบซ่อนตัวอยู่ในนิกาย ในแต่ละรุ่นมีศิษย์นิกายจำนวนไม่มากที่แข็งแกร่งพอที่จะขึ้นไปแดนสวรรค์ หรือถ้าพูดอีกอย่างมีเหล่าผู้อาวุโสมากมายในแต่ละรุ่นที่หลบซ่อนตัวอยู่ในนิกาย ซึ่งนั่นคือเรื่องที่น่ากลัวที่สุดของนิกาย ดินแดนลี้ลับแห่งนี้ปรากฏขึ้นเพราะฝีมือของมนุษย์ หลังจากเกราะเต่าทมิฬถูกนำออกไป ดินแดนแห่งนี้จะเริ่มไม่เสถียร ผู้อาวุโสเม็ดยากล่าวขณะจ้องมองปราณวิญญาณที่กำลังไหลพล่านอยู่บนท้องฟ้า เฉินเซี่ยงงบยักหน้า นั่นเป็นเหตุผลที่เราต้องรีบออกไปจากที่นี่ ถ้าไม่ใช่เพราะเหตุผลนี้เฉินเซี่ยงคงจะอยู่ที่นี่แล้วก่อนหน้านี้เมื่อตอนที่เขาเข้ามาที่นี่ เขาได้ยินเสียงคำรามแปลกๆของสัตว์ปีศาจแต่เขากลับไม่เห็นมันเลย เสียงคำรามอันอ้างว้างนั่นเต็มไปด้วยความผันผวนในชีวิตและมันยังคงไม่เลือนหายไปจากจิตใจของเขา ดูเหมือนเสียงนั่นไม่ได้มาจากดินแดนลี้ลับแห่งนี้ แต่มันกลับถูกส่งมาจากที่ไหนสักที่มายังดินแดนลี้ลับแห่งนี้ หลงเสวี่ยอีกล่าวสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของนางค่อนข้างแข็งแกร่งและพิเศษเฉพาะ ทำให้นางมีสัมผัสที่วกว่านักสู้ขอบเขตนิพพานอย่างมาก เฉินเซี่ยงกล่าวถามเจ้าของเสียงนั่นใช่สัตว์ปีศาจหรือเปล่า นางคิดอยู่ชั่วครู่ก่อนจะตอบข้าก็ไม่รู้เหมือนกันในความทรงจำที่สืบทอดมาของข้าไม่มีอะไรแบบนี้เฉินเซี่ยงตามหลังทั้งสามคนจนมาถึงทางเดิมที่พวกเขามาในตอนนี้เฉินเซี่ยงกำลังขบคิดแผนการในอนาคต เขาได้สมุนไพรวิญญาณมากมายซึ่งโดยปกติแล้วเขาสมควรเรียนรู้การสกัดกลั่นเม็ดยาเป็นอย่างแรกจากนั้นค่อยเพิ่มพูนความแข็งแกร่งส่วนเรื่องการแก้แค้นของนิกายเช่าหวู่และนิกายนักสู้แท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่ในความคิดของเขาเลยแค่ปลอมตัวนิดหน่อยก็ไม่มีใครจำเขาได้และหากเขาระวังตัวขึ้นอีกนิดก็ย่อมไม่มีอะไรเกิดขึ้นถ้าพวกมันหาเขาเจอเขาก็แค่ให้กูตงเฉินกับคนอื่นๆคอยปกป้องแต่ถ้ามันไม่สำเร็จ อย่างมากเขาก็ต้องใช้เวลากับอาจารย์แปลกๆของเขานานหน่อยเพื่อรอให้ข่าวลือจางไปจากนั้นค่อยออกมาข้างนอกอีกครั้งถึงช่วงเวลาแบบนั้นจะขมขื่นไปหน่อยก็เถอะนี่สาวน้อย ไม่ใช่ว่าก่อนหน้านี้เจ้าพูดเองเหรอว่าหากข้าเอาชนะเจ้าได้เจ้าจะแต่งงานกับข้า ตอนนี้เรามาสู้กันเถอะจู่ๆเฉินเซี่ยงก็กล่าวขึ้นพลางยิ้มกว้างเรือนร่างอันงดงามของผู้อาวุโสเม็ดยาพลันสั่นสะท้านนางกล่าวอย่างเย็นชาในกรณีนี้ไม่นับข้ารู้ว่าเจ้าก็พูดโกหกไปงั้น แต่ดูเหมือนข้าจะจำได้นะว่าเจ้าบอกว่าข้าสามารถท้าดวลเจ้าที่ไหนก็ได้เฉินเซี่ยงขดปากแล้วกล่าวอย่างเหยียดหยันนางไม่ได้กล่าวอะไรนางได้แต่เงียบถ้านางและเฉินเซี่ยงสู้กันที่นี่นางคงพ่ายแพ้ในทันที เจ้าโง่น้อยเจ้าไม่มีสตรีสักคนเลยเหรอหรือว่าเจ้าแอบซ่อนนางเอาไว้ฮ่าฮ่าเฉินเซี่ยงหัวเราะกูตงเฉินรู้สึกเศร้าใจมากมีเพียงตาแก่ประหลาดประหลาดนั่นเท่านั้นที่กล้าเรียกเขาแบบนี้ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังไม่สามารถกล่าวอะไรได้อาจารย์อาตัวน้อยนี่ท่านจะจริงจังหน่อยไม่ได้หรือไง ท่านต้องทำตัวให้เหมาะกับสถานะของท่าน ท่านต้องรักษาภาพพจน์หน่อย กูตงเฉินกล่าวเฉินเซี่ยงเกาหัวก่อนจะหัวเราะอย่างซุกซนอีกครั้งแล้วกล่าว พวกเจ้าควรรู้เรื่องราวระหว่างข้าและเซียนเซียน เซียนเซียนคือภรรยาของข้าและเมื่อถึงคราวที่พวกเจ้าพบนาง พวกเจ้าจะเรียกนางว่าอะไร อาจารย์อาสถานะของท่านนับว่าไม่ธรรมดา ทั้งยังไม่อาจเปิดเผยได้กระทั่งกับภรรยาของท่านก็ด้วย ผู้อาวุโสเม็ดยากล่าวอย่างเย็นชา หากเรื่องที่เฉินเซี่ยงได้รับมรดกสืบทอดจากหวังเจียนเทียนแพร่งพรายออกไป มันคงทำให้นิกายยอดนักสู้ประสบกับปัญหาไม่น้อยเฉินเซี่ยงแลบลิ้นล้อเลียนพลางเอามือไพโล่หลังแล้วเดินเอื่อยๆต่อไปไม่นานทั้งหมดก็มาถึงจุดสิ้นสุดของแม่น้ำ ถัดจากแม่น้ำไปจะมีทางเข้าที่มีลักษณะเป็นวงกลมขนาดใหญ่ที่เปล่งแสงสีขาวออกมา มันคือทางเข้าดินแดนลี้ลับและยังเป็นสุดขอบของดินแดนลี้ลับด้วย อยู่ใกล้พวกเราไว้เมื่อเราออกไปข้างนอก ท่านจะได้เจอกับเรื่องอันตรายมากมาย กู่ตงเฉินกล่าวอย่างจริงจังก่อนหน้าเขาได้ใช้เม็ดยาไปมากมายเพื่อฟื้นฟูความแข็งแกร่งทางร่างกายของเขา ทั้งสี่คนรู้ดีว่าหลังจากออกไปข้างนอกนั่น คงจะการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการปกป้องเฉินเซี่ยง หลังจากผ่านไปในทางเข้าเฉินเซี่ยงเห็นเพียงพื้นที่ที่เต็มไปด้วยเศษหินมากมาย เขารู้แล้วว่าหลังจากทางเข้าดินแดนศักดิ์สิทธิ์เปิดออก เขาเต่าทมิฬแห่งนี้จะถูกทำลายลง การไหลเวียนของเวลาที่ภายในและภายนอกดินแดนลี้ลับนั้นต่างกัน ภายในนี้เฉินเซี่ยงใช้เวลาไปเกือบ2 เดือนเต็ม แต่ที่ภายนอกเวลาเพิ่งผ่านไปเพียง12 วันเท่านั้นไม่นานเฉินเซี่ยงก็เห็นถังอี้ชาวประมุขแห่งนิกายนักสู้แท้จริงท่าทางของมันในตอนนี้ดูโกรธแค้นเป็นอย่างมากที่ข้างกายมันยังมีชายชราอีกหลายคน ร่างกายของชายแก่พวกนั้นแผ่กลิ่นอายที่ทรงพลังมากออกมา พวกมันทั้งหมดอยู่ในขอบเขตนิพพานทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาล ผู้ที่ยืนอยู่โดยรอบพลานถอยห่างไปไกล พวกมันไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นภายในดินแดนลี้ลับแต่ดูจากการที่เฉินเซี่ยงเดินตามหลังพวกกู่ตงเฉินออกมาแบบนี้ พวกมันเลยรู้ทันทีว่าเฉินเซี่ยงคงไปทำอะไรสักอย่างให้นิกายนักสู้แท้จริงโกรธเข้า ถังอี้เชายังไม่ได้เปิดเผยสิ่งที่เกิดขึ้นภายในนั้นอย่างแน่นอน มีคนร่วมมือกันรังแกคนเพียงไม่กี่คนจนทำให้คนกลุ่มนั้นเกือบถูกสังหาร แต่จู่ๆเฉินเซี่ยงกลับกระโดดออกมาจากไหนไม่รู้แล้วไล่สังหารศัตรูกลุ่มนั้น จนทำให้มีเพียงถังอี้เชาเท่านั้นที่หลบหนีออกมาได้ แต่นั่นก็ไม่ได้สำคัญอะไรเพราะมันรู้ว่าเฉินเซี่ยงและคนอื่นๆจะไม่เปิดเผยเรื่องนี้ ที่นี่คือฟากฝั่งของดินแดนยอดนักสู้ ข้าได้พูดเอาไว้แล้วว่าพวกข้าไม่ต้องรับเจ้ารีบๆไสหัวไปซะ เสียงของกูตงเฉินดังกังวานราวกับระฆังขณะจ้องมองไปยังถังอี้ชาวและคนอื่นๆวู่ไคหมิงโบกสะบัดมือและเรียกบางคนเข้ามาคนเหล่านั้นคือผู้อาวุโสจากลานประลองอาวุโสทั้งหมด พวกเขาปรากฏตัวน้อยครั้งมากแต่พวกเขาก็แข็งแกร่งมากเช่นกันคุ้มกันเฉินเซี่ยงไปจากที่นี่กูตงเฉินกล่าวสั่งก่อนหน้านี้เขากวาดตามองไปรอบๆและพบว่ามีนักสู้ที่ทรงพลังอยู่ไม่กี่คนที่ต้องสู้ด้วยทั้งเขา อู่ไคหมิงและผู้อาวุโสเม็ดยาก็เพียงพอที่จะรับมือกับคนพวกนั้นแล้วเฉินเซี่ยงสามารถออกไปจากพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดนี้ได้อย่างปลอดภัยด้วยความคุ้มกันของเหล่าผู้อาวุโส กูตงเฉินและพรรคพวกยังอยู่ที่นั้นส่วนกลุ่มของถังอี้เชาเองก็ไม่ได้ไล่ล่าเฉินเซี่ยงเพราะหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งขยับการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ก็จะปะทุขึ้น เฉินเซี่ยงสังหารนักสู้ขอบเขตนิพพานของนิกายนักสู้แท้จริงไปสองคนและถังอี้ชาวย่อมไม่ลืมเรื่องนี้แน่ตามมันไปพวกเจ้าต้องสังหารเฉินเซี่ยงให้ได้ถังอี้ชาวตะโกนลั่นทันใดนั้น เงาร่างของกลุ่มพลันกระโดดออกมาจากป่าที่อยู่ห่างออกไปและมุ่งหน้าตามกลุ่มของเฉินเซี่ยงไปเมื่อกลุ่มผู้อาวุโสเห็นดังนั้นพวกเขาต่างตกใจชายแก่รูปร่างสูงบางคนหนึ่งหยิบเอาแผ่นหินสี่เหลี่ยมออกมา มันมีขนาดใหญ่มากๆจนกระทั่งสามารถบรรทุกคนได้หลายคน พวกเจ้าต้านมันไว้ข้าจะพาเฉินเซี่ยงหนีไป ชายชราผอมบางกล่าวอย่างเร่งร้อน เขาจับเฉินเซี่ยงขึ้นไปบนแผ่นหินแล้วพุ่งทะยานออกไปอย่างรวดเร็ว แผ่นหินทะยานออกไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว เฉินเซี่ยงคาดว่ามันน่าจะเป็นอาวุธวิญญาณและมันยังมีประสิทธิภาพมากด้วย ภายในพริบตาทั้งสองก็ออกห่างจากเขาเต่าทมิฬ ผู้อาวุโสเจ้าสิ่งนี้นับเป็นของดี ท่านไปได้มันมายังไง เฉินเซี่ยงกล่าวถามพลางจับจ้องชายชรา เฉินเซี่ยงไม่รู้จักชายชราคนนี้ แต่เขารู้ว่าเหล่าผู้อาวุโสของนิกายยอดนักสู้ถือเป็นบุคคลลึกลับและทรงพลังมาก มันคือของขวัญน่ะ ชายชราร่างสูงบางหัวเราะในยามนี้เฉินเซี่ยงมองไปรอบๆตัวเขาขมวดคิ้วพลางกล่าว ดูเหมือนนี่จะไม่ใช่เส้นทางไปนิกายยอดนักสู้นี่ ทันทีที่เฉินเซี่ยงกล่าวจบ ชายชราพลันซัดฝ่ามือเข้าใส่ตำแหน่งตันเถียนของเฉินเซี่ยง พลังฝ่ามืออันรุนแรงกระหน่ำเข้าตันเถียนของเฉินเซี่ยง แผ่ไปยังแขนขาและกระดูกอีกหลายชิ้นทำให้เฉินเซี่ยงไม่สามารถขยับเคลื่อนไหวได้ เขารู้สึกราวกับอวัยวะภายในทั้งหมดจะแตกออกเป็นเสี่ยง เขาหันมองชายชราด้วยท่าทางที่น่ากลัว โลหิตทะลักออกมาจากปากของเฉินเซี่ยง แต่เขายังอดทนกับความเจ็บปวดแล้วกล่าวถาม ทำไม
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ